การเป็นแม่เริ่มต้นถามคนที่มีประสบการณ์หรือว่าคนที่เพิ่งคลอดลูกมาอะไรอย่างเงี้ยนะพีชยกให้เป็น number one เลยนะกระเป๋าใบนี้มัน work มากนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนนะคะ กลับมาเจอกับ WONDERMOM นะคะ คลิปนี้นะคะพีชก็จะมาเมาส์มอยนะคะ มาเก็บของเตรียมไปคลอดลูกกันนะคะ เวอร์ชันสองพันยี่สิบสาม เวอร์ชันโรงพยาบาลเอกชน เวอร์ชันคุณแม่ไม่ค้นบ้านไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะมาแชร์ว่าเราอ่ะจะพกอะไรไปบ้างนะ ซึ่งจริงๆเราก็มีการทำการบ้านมาเยอะมากนะคะ ดูคลิปคนนั้นคนนู้นคนนี้ แล้วก็ดูคลิปการใช้งานจริง ถามคนที่มีประสบการณ์ หรือว่าคนที่เพิ่งคลอดลูกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็รู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นการทำการบ้านมาประมาณนึงแล้วนะคะ ว่าจะไม่บ้าหอบฟาง แต่ขึ้นตัวใหญ่นะคะ ใครอยากพกอะไรไปพก ใครรู้สึกว่าอยากใช้อะไรใช้ ใครเอาอะไรไปเอานะคะ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องพกไปเยอะหรอก คนที่พูดแบบนี้คือคนที่พกไปเยอะค่ะ อ่า จริงๆไม่ได้ใช้หรอกอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนพกไปเยอะนะคะ ดังนั้นพกไปก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าในสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยเราเป็นแม่แบบไหน เราต้องการอะไร แล้วเราจำเป็นอะไรนะคะ ก็คิดว่าทำการบ้านไปประมาณนึง แล้วก็อาจจะสอบถามกับทางโรงพยาบาลพยาบาลนะคะ ว่าที่เขาจะมีให้เราเนี่ยมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวพี่ก็จะมาคร่าวๆนะคะว่าพีพกอะไรไปบ้างค่ะ อย่างแรกที่พกไปเลยนะคะ ก็คือเอกสารต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำเนาบัตรประชาชนคุณพ่อคุณแม่นะคะ สำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็ทะเบียนบ้านที่จะย้ายลูกเข้ามานะคะ แล้วก็ สำเนาเอกสารสมรสนะคะ ถ้ามีก็คือปริ้นเซ็นทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะ พกไปด้วยเลยนะคะ ในการไปคลอด อันนี้ก็คือเตรียมได้เลยนะคะ แล้วก็อย่างที่สองจะเป็นนี่เลยค่ะ เสื้อผ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ พีก็จะเตรียมไปของคุณพ่อเนี่ยเตรียมไปสองชุดนะคะ ของคุณแม่เนี่ยเตรียมชุดวันกลับแล้วก็ชุดถ่ายรูปอีกหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็มีชุดนอนของคุณพ่อด้วย ก็แพ็คไว้เรียบร้อยอย่างนี้เลย เพื่อจะได้แบบหยิบจับหาง่ายนะคะ ความรู้สึกเรามันเหมือนไปแบบไปโรงแรม staycation สักสองสามคืน แต่ว่าเป็นโรงแรมพร้อมแพ็กเกจคลอดลูกนะคะ <laughs> ก็เลยคิดว่าจริงๆการจัดเตรียมของพ่อแม่เนี่ยเหมือนไปเที่ยวเลยนะ มันไม่ได้มีอะไรแบบยุ่งยากมากมายนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าแต่งหน้านะคะ นี่จริงๆเป็นกระเป๋าแต่งหน้าที่พีชใช้ประจำอยู่แล้ว ก็เลยหยิบไปทั้งใบเลยขี้เกียจคัดแยกใหม่นะคะ ไม่ได้หนักอะไรแต่ว่าแค่แบบมันดูใหญ่เฉยๆ ก็แค่รู้สึกว่าเวลาก่อนคลอดอาจจะมีเวลาแบบแต่งหน้าเติมเสริมนิดนึงอะไรอย่างนี้ หลายคนก็จะถามพีนะคะว่าเฮ้ยตอนท้องอะทำเล็บได้ไหมทำได้ทำสีผมได้ไหมทำได้ หรือว่าต่อขนตาได้ไหมทำได้นะคะ จริงๆมีบางท่านก็ไปสักคิ้วด้วยนะ ซึ่งอันนี้เราก็คิดว่าถามคุณหมอที่ดูแลเราดีที่สุดนะคะ แต่ว่าถ้าตอนที่ไปคลอดเนี่ยก็แนะนำว่าถ้าใครทาเล็บเจลนะคะ ให้ถอดสีเจลออกหมดก่อน แต่ว่าขนตาเนี่ยต่อไปได้นะคะ และอย่างพีชเนี่ยคลอดที่เอกชนก็สามารถแต่งนงแต่งหน้าได้นะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีถ่ายลงถ่ายรูปให้กับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ตอนที่น้องเพิ่งคลอดออกมาเลยนะ ก็แม่ต้องสวยนิดนึงเนาะมันเป็นรูปแรกกับลูกเราก็แบบมีขนตาแล้ว <laughs> ขนตารอแล้วนะคะณจุดนี้ขนตามาแล้ว ก็คิดว่าประมาณนึงได้ค่ะ เราเรายังเป็นแม่เราก็อยากสวยเราอยากแบบอยากดูดีนะ ซึ่งพี่รู้สึกว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแฮปปี้กับตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็มี นี่ค่ะเป็นกระเป๋าสกินแคร์นะคะ ซึ่งไปโรงพยาบาลเนี่ยก็พกไปไม่เยอะค่ะนี่แบบของใช้คุณพ่อคุณแม่ในห้องน้ำด้วย แต่ที่โรงพยาบาลอย่างถ้าเอกชนเนี่ยเขาก็จะมีของอาบน้ำอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะคะ ซึ่งพีชก็จะไม่ได้พกไปนะ อาจจะพูดลิ้นรัวนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เริ่มเหนื่อยมากๆแล้วนะ ที่พกไปจริงๆก็แบบมี deodorant นะคะ มีอุปกรณ์ล้างเครื่องสำอางเล็กน้อย โลชั่น เซรั่ม แล้วก็หวีแค่นี้เองนะคะ อันนี้ก็จะพกไปด้วย แล้วก็อีกอันหนึ่งเผื่อว่ามีเวลาม้วนผม <laughs> เอาอุปกรณ์ม้วนผมไปด้วยนะคะ รู้สึกว่าที่ที่โรงพยาบาลจะมีไดร์เป่าผมอยู่แล้วพี่ก็เลยจะไม่เอาไปเนาะ และของใช้คุณแม่นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผ้าอนามัยแบบกางเกงค่ะ เสื้อนี้เขาก็บอกว่าที่โรงพยาบาลก็จะมีให้นะ แต่เราก็เลือกยี่ห้อที่เราแบบใช้ประจำอยู่แล้วนะคะ พี่ใช้ของ Tamme ตัวนี้เลย อันนี้นะคะ ปกติเนี่ยพีชจะใช้เป็นรุ่นที่แบบว่าไซส์ L แต่ตอนนี้ท้องด้วยแล้วก็มีหน้าท้องด้วยสะโพกก็ขยายขึ้นมาประมาณ สี่สิบ ต้นสี่สิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็รู้สึกว่าปรับมาเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ในช่วงแรกก่อนนะคะ ก็คือซื้อตุนไว้เลยเป็นโหลเป็นลัง เพราะว่าใช้เยอะจริงๆ ช่วงที่เราเพิ่งคลอดน้องออกมาใหม่ๆอะค่ะ เราก็จะมีน้ำคาวปลา ซึ่งน้ำคาวปลาไม่ใช่น้ำใสๆ เป็นน้ำที่มีเลือด ดังนั้นมันก็คือเหมือนแบบเป็นประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องใส่สิ่งนี้เพื่อป้องกันการเลอะเปรอะเปื้อนนะคะ ใช้ไปเลยแบบเกือบเดือนนะ เป็นเดือนเลยก็ได้ บางคนอาจจะแบบเป็นเดือนเลยนะคะ พี่รู้สึกว่าสะดวกดีนะคะ แล้วก็มันแบบ ไม่เลอะไม่ซึมเปื้อนนะคะสำหรับผ้าอนามัยแบบกางเกงนะคะ แล้วคุณแม่ก็มีนี่ค่ะ เสื้อในให้นมได้ ซึ่งพีชยังไม่รู้ว่ายี่ห้อไหนดีไม่ดียังไงนะ เพราะว่ายังไม่เคยใช้ยังไม่มีประสบการณ์นะคะ แต่ว่าคิดว่าเอาไปสองแบบค่ะ อันนี้ก็จะซื้อมาใน Shopee นะคะ ราคาไม่แรง จะเป็น feel แบบเกาะอกอย่างนี้เลยนะ แล้วก็แบบแหวกให้นมน้องได้นะคะ แบบปั๊มนมได้ให้นมได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นของ Charm Mom นะคะ ของแม่จอย ซึ่งก็สามารถที่จะเปิดแบบนี้ได้เลย อย่างนี้นะคะ สามารถที่จะแบบล็อกกลวยปั๊มนมได้นะคะ ก็จะมีสองรุ่นเอาไปลองก่อนไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง คือพีทตั้งใจจะคลอดธรรมชาติใช่ไหมคะ ซึ่งเวลาคลอดธรรมชาติเนี่ยเราก็จะอยู่ที่โรงพยาบาล เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หรือว่าประมาณ สามวันสองคืน ก็เลยพกไปแบบไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะ แล้วที่โรงพยาบาลก็น่าจะมีการ provide ประมาณนึงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีอันนี้ไว้สำหรับเวลาเข้าไปล้างหน้าหรือว่าเก็บผมอาบน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ อาบน้ำได้ยังอะ <laughs> บางคนก็ยังไม่อาบน้ำแต่บางคนก็อาบน้ำเลยนะคะ เราก็เลยแล้วแต่โรงพยาบาลด้วยมั้งแล้วแต่แบบความเคร่งของแต่ละที่แต่ละคนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นผ้ารัดหน้าท้องนะคะของ Ministry of Mama นะคะ หรือว่าแบรนด์มัมนั่นเอง คือแบรนด์นี้เนี่ยพีทอะใช้ตัวที่เป็นพยุงครรภ์ของเขาอยู่แล้วเราชอบมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสองรุ่นสองสไตล์ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเราจะคลอดธรรมชาติได้อย่างแบบง่ายดายหรือว่ามีอะไรที่จะต้องผ่าคลอดหรือเปล่าก็เลยหยิบไปสองอันเลยนะคะ อีกกระเป๋านึงนะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ในการชาร์จบงชาร์จแบตกล้องนะคะ ที่พีชจะพกไปเพราะว่าเราเป็นคุณแม่ที่อยากทำคอนเทนต์ประมาณนึงนะคะ ก็จะมีแบบขาตั้งกล้องเล็กๆนะคะ แล้วก็กล้องเผื่อเอาไป vlog ด้วยหรือว่าอุปกรณ์ชาร์จแบตต่างๆ ซึ่งโรงโรงพยาบาลเขาก็จะไม่มีให้นะคะ เราก็ต้องพกไปเองด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ ที่ เตรียมไว้ได้เลย แล้วก็อันนี้ ตรานน้องเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับนมนมของคุณแม่นะคะ ซึ่งนมนมของคุณแม่เนี่ยพีชก็พกตัวที่ประคบเต้าไปด้วยนะคะ นี่จะจากแบรนด์ละมุนที่ไม่แน่ใจเหมือนกันมันเหลือแต่แพ็กเกจอันนี้ละแกะทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วอันนี้ก็คือเป็นตัวที่แบบเอาไว้สั่นช่วยในการประคบนมเช่นการสั่นแล้วก็มีความอุ่นนะคะ แล้วก็มีหลายคนบอกว่าอันนี้ work มากๆเลย น้องก็จะแบบเป็น ยู เอส บี แล้วก็น้องก็จะสั่นได้แบบได้ยินเสียงปะคือมันมีสั่นแบบสิบเลเวลอะซึ่งพีชซื้อมาแล้วก็แบบเฮ้ยสิบเลเวล แล้วก็มีความร้อนที่เป็นแค่แบบระดับอุ่นๆนะคะ จะไม่ทำให้เราแบบสะดุ้งตกใจนะคะ นมไม่นมไม่ตกใจ ก็จะพกไปด้วยเลยนะคะ อุปกรณ์หนมนม เพราะว่าเราก็เป็นคุณแม่ที่ตั้งใจอยากจะให้ลูกกินนมของเราแบบจากเต้าของเรา แล้วก็อยากจะเป็นแม่ที่แบบตั้งใจ ตั้งใจให้นมลูกมากๆนะคะ ก็คิดว่าน่าจะน่าจะทำได้แหละ อย่างไปโรงพยาบาลเอกชนใช่ไหมแพ็กเกจคลอดเนี่ยก็จะมีค่าแพทย์ ค่าแบบอุปกรณ์ในการทำคลอดแบบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ค่าที่แบบเป็นค่าดูแล ค่าห้อง ค่าพยาบาลที่ช่วยดูแลลูกเรา ช่วยดูแลเรานะคะ ซึ่งอย่างเอกชนเนี่ยเขาจะ provide ตรงนี้ให้ แล้วพี่ก็รู้สึกว่าถ้าเรามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับนมเนี่ย เราก็ต้องรีบพกทุกอย่างที่เราแบบไม่เข้าใจและสงสัย เพราะเราคือคุณแม่ที่ มือใหม่มาก คุณแม่ลูกหนึ่งที่ก็ยังไม่เข้าใจนมของตัวเอง ไม่เข้าใจลูก ไม่เข้าใจกิจกรรมต่างๆ เพราะมันใหม่มากๆจริงๆนะคะ เหมือนไป take course ไป take แบบว่าเป็นแพ็กเกจเรียนการเป็นแม่เริ่มต้นอะไรอย่างงี้นะคะ รู้สึกว่าถ้าใครที่แบบมีเครื่องปั๊มนมแล้วเขาบอกอาจจะไม่ต้องเอาไปนะคะ แต่ว่าถ้าเราแบบไม่เคยใช้อะเราก็ต้องพกไปนึกออกไหมเพื่อที่จะได้เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้กลวยมันต้องใส่อย่างนี้ อันนี้มันทำงานอย่างนี้นะคะคิดว่าพกไปได้เลย ก็อย่างที่บอกว่าพอพกอุปกรณ์ปั๊มนมไปนะคะนี้แล้วก็พกอุปกรณ์ปั๊มนมไปด้วย อันนี้จะเป็นของ Attitude Mom นะคะ ซึ่ง แรกๆอ่ะเราก็จะเขาก็จะเน้นให้ลูกมาเข้าเต้าแหละ แต่ว่าถ้าสมมติว่า เราลูกหลับหรืออะไรอย่างหรือเราจะต้องปั๊มนมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ก็เลยพกไปด้วยนะคะ พีชใช้ของ Galaxy ทู นะคะ จาก Attitude Mom เป็นรุ่นนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์อะไรของเขานะคะ
มาแล้วจ้า น้องเหลืองของเรา Yellow Milk very good very very good <laughs> น้องนมเหลืองของเรานะคะ พร้อมให้ลูกกลับไปกินต่อที่เนอร์เซอรี่ค่ะ
แล้วก็มีรุ่นนี้ด้วยซึ่ง น่าสนใจมากก็คือเป็นแบบฟรีสไตล์นะคะสำหรับแบบใส่เข้าไปในเสื้อในไม่มีสายระยงระยางนะคะ แล้วก็มีสเปรย์แอลกอฮอล์แบบแบบทำความสะอาดอะไรอย่างนี้ แล้วก็อุปกรณ์ อุปกรณ์ปั๊มนมที่เหลือนะคะ พวกกล้วยพวกขวดอะไรต่างๆ ก็จะ ใส่แยกมาในนี้ จริงๆไม่ได้เพราะอะไร เพราะกระเป๋านี้มันไม่พอ ก็เลยใส่แยกมาในนี้นะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นพวก บำรุงนม คือตอนนี้พีชมีทำชาหัวปลีนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสูตรที่ช่วยเรื่องของการแบบผลิตน้ำนมกระตุ้นน้ำนมนะคะ ชาหัวปลีชาขิง ซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบตัวทดลองที่ทางโรงงานส่งมาให้แล้วนะคะ เป็นแนวออร์แกนิกหมดเลย ซึ่งเราก็รู้สึกว่า ดื่มแล้วโอเคมากๆ ชอบ ชอบ feel ชา แล้วเลยกินอะไรแบบชาอุ่นๆเลยอย่างนี้นะคะ ก็จะตอบโจทย์มากเลยพกไปด้วยเลยนะ แล้วก็ถุงของ baby นะคะ อันนี้แบบเสื้อผ้าลูกเอาไปน้อยมากจริง แต่สิ่งที่พีพกไปเนี่ยก็คือ จาราน ผ้าเช็ดหน้าหนึ่งผืน ผ้าเช็ดหน้าของน้องนะคะนี่ baby Saison แล้วก็นี่เป็นผ้าพาดบ่าค่ะ เผื่อคุณพ่อเขาอยากจะฝึกอุ้มหรือแบบลูบแบะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้มีสิ่งนี้ไปด้วย ก็จะเป็นผ้าพาดบ่าของ Baby and Co นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผ้าอ้อมค่ะ ผ้าอ้อมยี่ห้อนี้คือดีมาก แบบพีชยกให้เป็น number one เลยนะ ถ้าแบบ checklist อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ายี่ห้อนี้คือถูกใจเราที่สุดนะคะ ก็คือ Little Eden นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นลายแบบน่ารัก เป็นลายสัตว์น้อย แล้วก็มีหมวก ซึ่งอันนี้เราก็จะให้น้องใส่แบบวันกลับด้วย เพราะว่ามันน่ารักนะคะ พีชไม่ได้เอาชุดน้องไปนะ เพราะว่าที่โรงพยาบาลเขาก็จะห่อตัวน้องให้ให้เราอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ต้องเอาไปก็ได้ แล้วก็เอาไปหมวกเป็นนี้ไป นี่คือตั้งใจซื้อมาให้เขาแบบเป็นอันแรกๆเลยนะคะ ก็รู้สึกว่ามันน่ารักดี แล้วก็เป็นกระต่ายด้วย แล้วชุดไปกลับของคุณพ่อคุณแม่มันเป็นกระต่ายด้วย ก็รู้สึกว่าเข้าพวกกันดีนะคะ แค่นั้นเลย อีกอย่างของคุณแม่นะคะ ที่เอาไปก็คือผ้าคลุมให้นมนั่นเองนะคะ สำหรับเวลาที่แบบแขกไปใครมาแล้วมาในจังหวะที่เรากำลังให้นมลูกอยู่พอดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะคลุมได้เลยนะ อันนี้ของโคคูโน่นะคะ ผ้าลายสวยมาก แล้วก็เย็น แล้วก็นิ่ม แล้วก็แบบ เหมาะมากในการพกพานะ พีทมีผ้าคลุมให้นมอยู่แบบสองผืนนะทุกคน เป็นสิ่งที่แบบซื้อน้อยมาก แต่ก็รู้สึกว่ามันต้องมีกันคนละกี่ผืนหรอ อันนี้คุณแม่มือเก่าช่วยบอกด้วยนะ แล้วก็มีแค่แบบผืนสามสองผืนสามผืนนะคะ เดี๋ยวก็ใช้ผ้าอ้อมผ้าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะคุมได้เพราะอยู่บ้านเป็นหลักก็เลยไม่ได้แบบซื้อเยอะเท่าไหร่ แล้วก็มีป้ายนี้นะคะ Baby on board ซื้อไว้เดี๋ยวติดเลยพอลูกขึ้นรถปุ๊บติดด้วยเลยนะคะ แล้วก็มีเอ่อในนี้จะมีเป็นกระเป๋านะคะ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่มีเป็นกระเป๋าสิ อันนี้เป็นกระเป๋าของเอ่อ Baby on board นะคะ ซึ่งเราได้มาจากร้าน Baby Gift นะทุกคนคือแบบเป็นกระเป๋าที่ ฟังก์ชันสำหรับ เด็ก baby คุณแม่และเด็กเลยจริงๆนะคะ อย่างตรงนี้พี่ก็จะใส่แพมเพิร์สน้องไว้นะ แล้วก็มีพวก Baby Wipe ต่างๆนะคะ ทิชชู่ แล้วข้างล่างนี่จริงๆก็คือเป็น storage นะคะ แล้วอันนี้เป็นผ้าแบบไว้รองเปลี่ยนผ้าอ้อม ซึ่งเรารู้สึกว่าเอ้ยกระเป๋าใบนี้มัน work มากนะคะ คือใส่ของเด็กได้เยอะมากแล้วนี่ก็ใส่แบบใส่ของอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรได้อีกเยอะมากๆเลยนะ แต่ว่าช่วงแรกก็ยังไม่ค่อยมีอะไร เพราะว่าเราก็ตั้งใจว่าจะเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านสักสักพักหนึ่งกว่าพาเขาออกไปไหนนะคะ นี่ก็เลยหยิบลองมาใช้แล้วก็ไว้ใส่ของน้องต่างๆเหล่านี้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะทุกคนก็คือ prop นั่นเองค่ะ This is the prop นะคะ prop ต่างๆที่จะเอาไว้ตกแต่งห้องนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็ถามโรงพยาบาลเราก็สามารถตกแต่งได้ตามใจของคุณแม่เลยเนาะ ความลูกโป่งลูกโป่งริบบงริบบิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบสิ่งที่พกไปก็จะเป็นบอร์ด บอร์ดที่เอาไว้ติดชื่อน้องนะคะ อุ้ยมันมีชื่อแล้วอะเพราะเราติดชื่อไปแล้วหรอว่าเราจะให้ดูอย่างนี้ก่อนตาดา <laughs> แล้วก็เว้นเอ่อเว้นวันที่ไว้แล้วก็เว้นน้ำหนักไว้นะคะ เดี๋ยวพอน้องคลอดปุ๊บก็ค่อยมานั่งติดกันแบบไม่เยอะไม่นาน แล้วก็อุปกรณ์ที่แบบว่าใช้ติดคาร์ซีทนะคะ ซึ่งเดี๋ยวก็จะเอาลงไปติดอันนี้คือเราแบบแยกมาไว้ก่อนเพื่อที่จะได้ไม่ลืมไม่หายนะคะ แล้วก็มีป้าย welcome ป้ายชื่อป้าย welcome ต่างๆนะคะ คิดว่าเรา เราพกไปได้ มันเป็นสิทธิ์ที่เราจะมีความมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งสำหรับการต้อนรับลูกของเรานะคะ แล้วก็สุดท้ายอันนี้อาจจะพกไปถ้าพื้นที่ในกระเป๋าเหลือนะคะ ก็คือตัว Aprimio ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการอุ้ม เพราะว่าอย่างคนที่แบบไม่ได้เป็นแม่มาก่อน หรือว่าแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยถ้ามาแล้วอยากจะแบบ enjoy ถ่ายรูปกับน้องก็จะได้มีที่ตั้งที่วางเขานะคะ แล้วก็จะได้สะดวกมากกว่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็คือเรื่องโควงโควิดเขาก็ไม่ได้เป็นมาตรการที่คุมเข้มอะไรมากมายแล้วนะคะ แต่เราก็รู้สึกว่าเออลองพกไปด้วยเผื่อแบบจังหวะที่เราเมื่อย เราเหนื่อย เราจะมีที่วางให้ลูกได้ แต่จริงๆคุณแม่ก็ต้องฝึกอุ้มมือแหละ อืม เป็นเรื่องสำคัญนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆ พี่คิดว่าสำหรับพีนะ แค่นี้คือพอแล้ว แล้วก็ครบแล้วนะคะ แล้วก็จริงๆ ถ้าไปคลอดที่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ย เขาก็จะมีของอะไรมาให้เราอยู่แล้วด้วยนะ ก็ไม่ต้องพกเอาไปเยอะนะคะ พกเฉพาะที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะใช้ อยากจะลองใช้ อยากจะแบบ เริ่มเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ อยากจะมีคนช่วยสอนก็เอาไปนะคะ พี่คิดว่ามันเป็น ความต้องการของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน ก็ลองดูแล้วกันนะคะสำหรับคนที่ไปคลอดโรงพยาบาลอื่นนะ ที่ไม่ใช่สมิติเวชสุขุมวิทเนี่ย พีชก็ไม่แน่ใจว่าที่อื่นเขามีการเอ่อ provide อะไรให้ หรือว่าแบบเอ้ยคุณแม่ต้องเอาอะไรไปหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่นี่ก็คิดว่าเป็นของหลักๆที่หยิบไปน่าจะมีโอกาสได้ใช้มากๆเลยค่ะ และนี่นะคะทุกคนก็คือของทั้งหมดที่พีชจะพกไปคลอดลูกนะคะ ยังเหลือคาร์ซีทแล้วก็รถเข็นด้วยนะ จริงๆรถเข็นอาจจะไม่เอาไปนะคะ จะเป็นคาร์ซีทเพราะว่าพีชเห็นคนอื่นนะที่โรงพยาบาลอะเวลาคลอดลูกมาเขาก็จะให้ลูกนั่งกับแม่บนรถเข็นนะคะ <laughs> แล้วก็ แล้วก็ขึ้นรถได้เลย อาจจะไม่ต้องพกรถรถเข็นไปเองนะคะ แล้วคุณแม่ก็จะอาจพกแค่คาร์ซีทไป คาร์ซีทก็เดี๋ยว set up ให้เรียบร้อย แล้วก็เอากระเป๋าใส่รถรอไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนก็เริ่มมีแบบเจ็บเตือน มีความรู้สึกเจ็บหลอกหรือเจ็บเตือนพี่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่น่าจะเจ็บเจ็บหลอกเจ็บเตือนแล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็นความเจ็บที่หน่วงลงไปข้างล่างแล้ว สามสิบเจ็ด week แล้วนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ พี่ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะ ถ้าอยากดูอะไรเกี่ยวกับคลิปของเด็กเกี่ยวกับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้หมดแรงแล้ว และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากดูคลิปอะไรเกี่ยวกับแม่และเด็กนะคะแล้วก็พี่สามารถทำได้เนี่ยคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ จะพยายามรีบทำให้ชมกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย